พระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ
ผู้มีค่า เอ่ยสง่ายศ เกียรติปรากฏ เรื่องลือ เอ่ยระบือไกล เสด็จยัง ห้องบรรทม เอ่ยสนหรือไทย คนจริง ยิ่งใหญ่ เอ่ยให้แผ่นดิน จงดูแล เวรยาม เอ่ยตามบัญชา พระดำรัส ตรัสว่า เอ่ยในครานี้ ยาม ค่ำคืนเอ่ยเลิศดี ทรงประทับเทียบที่ เอ่ย พระ บรรทม
เชิญฝ่าบาท ทรงบรรทม ช่วงนี้ชมการไล่ลำนะครับ
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อุดหนุนซีดีเพลงจากใจไม้หอม
ครับผม
ล้นหลามครับช่วงนี้2แผ่นไปแล้วขอกราบขอบคุณครับ
อะไรทั้งคืนมึงขายได้2 แผ่นเองเหรอ ซื้อก็รีบซื้อนะครับเราทำมาแค่ 3,000 แผ่น ราชบุตรอาเพียว ทรงบรรทมแล้ว เชิญฝ่าบาท
อีกสักพักหนึ่งนะครับพบกับความน่ารักของหทัยชนกสวนศรีครับท่าน
อ่ะลิเกก็นอนกันแล้วคนดู